เหล็กที่คมกริบขนาดมีดโกน อาจไม่บาดกระเพาะอย่างที่คิด ฟังดูเหลือเชื่อ แต่ระบบย่อยอาหารในร่างกายมีพลังมหัศจรรย์ กรดไฮโดรคลอริกในกระเพาะอาหารมีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรงเกินจินตนาการ มีค่า pH ต่ำเพียง 1.5 ถึง 3.5 เทียบเท่ากับกรดในแบตเตอรี่รถยนต์เลยทีเดียว นี่คือเหตุผลที่กระเพาะสามารถย่อยสลายอาหารได้แทบทุกชนิด งานวิจัยทางการแพทย์ยืนยันว่า กรดสามารถละลายแม้แต่ใบมีดโกน กรดจะค่อยๆ เปลี่ยนโครงสร้างเหล็กให้กลายเป็นสารละลายภายใน 1-2 วัน พลังอันน่าทึ่งนี้แสดงถึงวิวัฒนาการอันยิ่งใหญ่ของสิ่งมีชีวิต กระเพาะมีเยื่อเมือกหนาปกคลุมผนัง ป้องกันการถูกกรดทำลายตัวเอง เยื่อเมือกนี้เป็นเกราะป้องกันสำคัญ ทำให้กรดทำงานได้อย่างปลอดภัยทุกวัน การทำความเข้าใจเรื่องนี้เปิดมุมมองใหม่เกี่ยวกับร่างกายของเรา ถ้าชอบเนื้อหาดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ